สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน จะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ โดยจุดประสงค์การเรียนในวันนี้ คือนักเรียนสามารถหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด ที่ผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน เอ แล้วรูปที่นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรครับนักเรียน ใช่เลยครับ เป็นรูปไข่ไก่นั่นเอง แล้วไข่ไก่ที่นักเรียนเห็นมีทั้งหมดกี่ฟองครับ ครับ มี สองร้อยยี่สิบห้า ฟอง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกรูป ว่าแต่รูปนี้มีไข่ไก่กี่ฟองครับ ใช่เลยครับ มี ห้าสิบเอ็ด ฟอง แล้วทั้งสองรูปมีไข่ไก่รวมกันกี่ฟองครับ เอ จะมีวิธีการหาไข่ไก่ทั้งหมดได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับ ต้องหาผลบวกของ สองร้อยยี่สิบห้า กับ ห้าสิบเอ็ด แล้วจะหาผลบวกได้อย่างไรครับ ดีมากเลยครับ มีคนบอกครูว่าใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วย ในการหาผลบวก แสดงว่ายังจำเนื้อหาในครั้งก่อนได้เยี่ยมมากเลยครับ แล้ว สองร้อยยี่สิบห้า แสดงด้วยแผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วยได้อย่างไร มาดูไปพร้อมกันเลยครับ สองร้อย กับ สองสิบ กับ ห้า หน่วย แล้ว ห้าสิบเอ็ด ล่ะครับ นี่ไงครับ ห้าสิบ กับ หนึ่ง หน่วย เอ จะหาผลบวกของ สองร้อยยี่สิบห้า กับ ห้าสิบเอ็ด ได้อย่างไรนะ ใช่เลยครับ นำแผ่นตารางร้อย แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางหน่วย ทั้งสีน้ำเงินและสีเหลืองรวมกัน ซึ่งแผ่นตารางหน่วยรวมกันได้ หก แผ่น นั่นคือ หก แผ่นตารางสิบ รวมกันได้ เจ็ด แผ่น นั่นคือ เจ็ดสิบ และแผ่นตารางร้อยรวมกันได้ สอง แผ่น นั่นคือ สองร้อย ดังนั้น ส สองร้อยยี่สิบห้า บวกกับ ห้าสิบเอ็ด เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบหก เอ มีใครมีวิธีในการหาผลบวกนอกจากการใช้แผ่นตารางอีกครับ ว้าว เยี่ยมมากเลยครับ มีคนบอกครูว่าหาผลบวกโดยการตั้งบวก แล้วการหาผลบวกโดยการตั้งบวก จะมีวิธีการตั้งบวกอย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับ เขียนตัวเลขในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน ย้ำนะครับ นักเรียนต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน ไม่ต้องรอช้าครับ มาดูวิธีการหาผลบวกของ สองร้อยยี่สิบห้า กับ ห้าสิบเอ็ด กันเลยครับ ครับ สำหรับ สองร้อยยี่สิบห้า เป็นจำนวนกี่หลักครับ ใช่ครับ มีสามหลัก แล้วมีกี่ร้อย กี่สิบ กี่หน่วยครับ เก่งมากครับ มีสองร้อยกับสองสิบ กับห้าหน่วย ซึ่งสองอยู่ในหลักร้อย ก็เขียนใต้หลักร้อย สองอยู่ในหลักสิบ ก็เขียนใต้หลักสิบ และห้าอยู่ในหลักหน่วย ก็เขียนใต้หลักหน่วย ส่วนห้าสิบเอ็ด เป็นจำนวนกี่หลักครับ ใช่ครับ มีสองหลัก แล้วมีกี่สิบ กี่หน่วยครับ เก่งมากครับ มีห้าสิบกับหนึ่งหน่วย ซึ่งห้าอยู่ในหลักสิบ ก็เขียนใต้หลักสิบ และหนึ่งอยู่ในหลักหน่วย ก็เขียนใต้หลักหน่วย การหาผลบวกของ สองร้อยยี่สิบห้า กับ ห้าสิบเอ็ด เราก็จะเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกัน ให้ตรงกัน ได้แบบนี้นะครับ ถัดมาเราจะมาดูขั้นตอนการบวกทีละขั้นตอนกันครับ ขั้นที่หนึ่ง พิจารณาการบวกในหลักหน่วย ซึ่งห้าหน่วย บวกหนึ่งหน่วย ได้หกหน่วย เขียนหกในหลักหน่วย ขั้นที่สอง พิจารณาการบวกในหลักสิบ ซึ่งสองสิบ บวกห้าสิบ ได้เจ็ดสิบ เขียนเจ็ดในหลักสิบ ขั้นที่สาม พิจารณาการบวกในหลักร้อย ซึ่งสองร้อย บวกศูนย์ร้อย ได้สองร้อย เขียนสองในหลักร้อย ดังนั้น สองร้อยยี่สิบห้า บวกห้าสิบเอ็ด เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบหก ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน เอาล่ะครับ ถ้าไม่ยาก เรามาหาผลบวกจำนวนสามหลักกับจำนวนสามหลัก ที่ไม่มีการทด ว่ามีวิธีการทำอย่างไรกันบ้างเลยครับ การหาผลบวกของ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม กับ สองร้อยห้า เราก็จะเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แบบนี้นะครับ ถัดมาเราจะมาดูขั้นตอนการบวกทีละขั้นตอนกันครับ ขั้นที่หนึ่ง พิจารณาการบวกในหลักหน่วย ซึ่ง สาม หน่วย บวก ห้า หน่วย ได้ แปด หน่วย เขียน แปด ในหลักหน่วย ขั้นที่สอง พิจารณาการบวกในหลักสิบ ซึ่ง สองสิบ บวก ศูนย์ สิบ ได้ สองสิบ เขียน สอง ในหลักสิบ ขั้นที่สาม พิจารณาการบวกในหลักร้อย ซึ่ง เจ็ดร้อย บวก สองร้อย ได้ เก้าร้อย เขียน เก้า ในหลักร้อย ดังนั้น เจ็ดร้อยยี่สิบสาม บวกกับ สองร้อยห้า เท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบแปด ง่ายมากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ถ้าอย่างนั้นเรามาลองในข้อถัดไปกันเลยครับ การหาผลบวกของ สองร้อยสามสิบหก กับ สี่ร้อยยี่สิบสาม ซึ่งในข้อนี้ ครูแนะนำว่าไม่ต้องเขียนชื่อหลักก็ได้ครับ โดยเราก็จะเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน เสร็จเรียบร้อย เราก็เริ่มหาผลบวกทีละขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นที่หนึ่ง พิจารณาการบวกในหลักหน่วย ซึ่ง หก หน่วย บวก สาม หน่วย ได้ เก้า หน่วย เขียน เก้า ในหลักหน่วย ขั้นที่สอง พิจารณาการบวกในหลักสิบ ซึ่ง สามสิบ บวก สองสิบ ได้ ห้าสิบ เขียน ห้า ในหลักสิบ ขั้นที่สาม พิจารณาการบวกในหลักร้อย ซึ่ง สองร้อย บวก สี่ร้อย ได้ หกร้อย เขียน หก ในหลักร้อย ดังนั้น สองร้อยสามสิบหก บวกกับ สี่ร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ หกร้อยห้าสิบเก้า ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ถ้านักเรียนอยากหาผลบวกได้คล่อง นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นักเรียนได้ทราบกันแล้วว่า วิธีการหาผลบวกโดยการตั้งบวก ไม่มีการทด ทำได้โดย เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับ พบกันใหม่ในวันถัดไป วันนี้ สวัสดีครับ
และนี่นะคะก็คือการบ้านของเรานั่นเอง เด็กๆอย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ